กินเจแล้วหิวบ่อย กินเจแล้วเจอแต่แป้ง หรือว่ากินเจแล้วกล้ามหาย ใกล้ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ก็เลยจะชวนทุกคนเนี่ยมาทำลายความเชื่อผิดๆพร้อมแจก 3 เทคนิคในการรักษาหุ่น ดูแลสุขภาพ แล้วก็ยังคุมแคลอรี่ในช่วงเทศกาลกินเจนี้ค่ะ เขาบอกว่าโปรตีนที่เรากินจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่บอกสมองเราให้รู้สึกอิ่ม ดังนั้นเราจะเลือก main หลักของเราเนี่ยเป็นโปรตีนก่อนแป้ง โปรตีนที่กี้เลือกในช่วงเจแบบนี้ก็จะเป็นเต้าหู้ เราจะเลือกเป็นเต้าหู้ที่ทำจากถั่วค่ะ ถั่วต่างๆนะคะ อย่างถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วเขียว ถั่วลิสง แล้วก็คีนัวค่ะ ทั้งหมดเนี้ยนะคะจะเป็นโปรตีนพืชที่ช่วยสร้างฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มแล้วก็ไม่หิวจุกจิก เทคนิคที่ 2 คืออาวุธลับเลยค่ะ ทั้งผักแล้วก็ผลไม้ทานเข้าไปเนี่ยก็พองในกระเพาะอยู่ท้องนานค่ะ ลองเปลี่ยนจากข้าวขาวมาเป็นข้าวกล้องแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ พวกนี้มีไฟเบอร์สูงทำให้อิ่มแล้วก็อยู่ท้องนานค่ะ และเทคนิคที่ 3 คือขนมแล้วก็ของว่างสามารถทานได้นะคะ แต่เราจะแนะนำให้เลือกเป็นไขมันดี โปรตีนไฟเบอร์สูงหนึ่งในตัวที่กี้แนะนำเลยนะคะถั่วอบแบบไม่เค็มค่ะ หรือว่าจะเป็นผลไม้น้ำตาลต่ำอย่างฝรั่งหรือว่าแอปเปิลก็ได้นะคะ ให้พลังงานดีๆ แบบน้ำตาลไม่สวิงค่ะ ส่วนน้ำหวานแนะนำว่าช่วงนี้งดไปก่อนเปลี่ยนมาเป็นน้ำเต้าหู้เป็นการเติมโปรตีนอีกทางด้วยค่ะ การกินเจให้อิ่มแล้วก็สุขภาพดีนะคะ ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ซึ่งความลับนะคะ ก็คือการให้มีโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์ในทุกมื้อนั่นเองค่ะ และวัตถุดิบที่ทลายความเชื่อทั้งหมดนี้ก็หาได้ครบจบที่โลตัสเลยค่ะ เจปีนี้มาแข็งแรงไปด้วยกันแล้วมาติดตามตอนต่อไปนะคะ กับสุขภาพดีกับโลตัสจะมีสาระเนื้อหาดีๆอะไร ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ